กาแฟกาแฟน่าทานมากครับผม เฮ้ย ครับผมสาวน้อย on Tour นะครับจะพามาเที่ยวตรงแถวเยาวราชตอนนี้แบบรู้สึกว่าเหมือนเมืองเก่ามากๆเรามาเจอร้านบะหมี่ที่แบบเหมือนเหมือนบะหมี่จับกังนะครับ เออตรงนี้ก็จะเป็นแบบคนงานต่างๆนะฮะเออดูดิ นี่ฮะร้านบะหมี่เหมือนร้านแบบร้านโบราณมากเลยนะครับผมเดี๋ยวลองสั่งว่ามันมีอะไรบ้างบะหมี่นะครับ อันนี้ก็เรียกว่าบะหมี่อะไรนะตัวเอง เฮ้ยดูดิน่าอร่อยอ่ะ มาได้ได้เลยนะครับเยาวราชนะครับ เฮ้ยดูดูน่ากินน่ะเหมือนมันมีกับกังนี่แหละครั้งแรกในชีวิตที่เคยมาจริงๆนะครับเดี๋ยวลองชิมดูว่าอร่อยจริงหรือเปล่าครับผม อืมพี่น้อง อร่อยอ่ะ อร่อยจริง อืม นี่คือบะหมี่จับกังนะครับ ได้เยอะ แบบ อร่อยไหม ใช้ได้เนาะผ่านเลยอ่ะ ชอบอ่ะ บอกคำเดียว หมดแล้วพี่น้องเกลี้ยงตับ <laughs> อร่อยอ่ะบอกเลยต้องมาแล้วเออ เฮ้ยจีปาก เออ อร่อยเฮีย ใช่แล้วเขาขายดีนะครับตรงนี้ ต่อไปนะครับเราก็เราจะไปกินคาเฟ่กาแฟนะครับผมกาแฟเป็นร้านแถวเยาวราชนะครับผม บอกคำเดียวว่า คุ้มนะครับสุดคุ้มจริงๆเพราะว่าหนึ่งเรื่องอะไรใช่ไหมใกล้กรุงเทพด้วยสองนะครับพื้นที่แบบอนุรักษ์อะไรเก่าๆไว้เนี่ยครับในการแฮตึกนะครับผมแล้วก็ มันเป็นแบบ ไอแบบมันอยู่ในมันแบบอยู่ในจีนมันอยู่ในแบบ สี่สิบปีที่แล้วนะครับผมดูดิฮะ เฮ้ย ก๋วยเตี๋ยว
อร่อยมาก
จะได้เนาะอร่อยมากเนาะเออนะครับเดี๋ยวไปเจอกันที่คาเฟ่กาแฟครับ อร่อยย่าย
เออถึงไม่ได้เลยนะ
แซ่บแม่ย่ายก๋วยเตี๋ยวแม่
อ๋อก๋วยเตี๋ยวแซ่บอยู่แล้ว
เออ แซ่บแล้วก็แบบบ่แพงพร้อมนะครับเลิศอีหลี
แซ่บอยู่จ้ะ ตีหน่วยว่าคนไทยแซ่บ
เท่าไหร่เตี่ย คาเฟ่กาแฟนะครับผมอยู่ชั้นสามติดแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ว้าว ดูดิทางเข้าเหมือนแบบอยู่ในโรงแรมเลยเนาะ ลึกลับอ่ะ <laughs> จริงแล้วนะครับอยู่ชั้นสาม แล้วร้านกาแฟนะครับ เอ้ยแอร์เย็นจัง สวัสดีครับ เอพิโซครับเต้งเอาอะไร
ต้องเป็นต้องเป็นด้านใน
ด้านในอันนี้เบียร์ตรงนี้ใช่ไหมตัวนี้มี อ๋อมี outdoor แล้วก็มีแบบเบียร์สดด้วยนะครับผมเฮ้ยเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศด้านในว่าเป็นไงบ้างนะครับเฮ้ย กาแฟนะครับ ให้ สั่งสั่งเลยสั่งเลยกินอะไรดี กาแฟกาแฟน่าทานมากครับผมเฮ้ย <laughs> มาถึงวิวของแม่น้ำเจ้าครับ เฮ้ย สวยอ่ะดิ ตรงนู้นก็จะเป็นเอ่อโรบินสันบางรักนะครับผม ดูสิ
น่าสวยเนาะ
ไอ้นะครับ คือสามารถมาได้ครับติดแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ แล้วก็ฝั่งตรงนี้ก็จะเป็นเอ่อฝั่งของศรีพระยานะครับ แล้วก็จะมีเป็นฝั่งตรงนี้ก็จะเป็นเอ่อ เยาวราชนะครับผมเฮ้ยเป็นยังไงบ้างประทับใจไหมแล้วกาแฟที่มาครั้งแรก
รสแสบตา
แสบตาเหรอ <laughs> ตัวนี้ก็เป็นสะพานพุทธเห็นไหม เออ นี่สะพานพุทธ นี่ นะครับบรรยากาศแบบว่าวันพุธนะครับ
กาแฟแบบ
แน่นเนาะ
รสชาติดีมาก
สมราคานะ ราคาอาจจะแบบนิดนึงแต่ถามว่ารสชาตินี่คือให้เต็มร้อยนะครับผม แนะนำเลยนะครับ ชื่อร้านอะไรนะ
ชื่ออะไรวะ วูดบุ๊กครับ
วูสบุ๊กนะครับ อยู่ตรงถนนแถวเยาวราชนะครับผมเข้ามาแวะเข้ามาได้เลย ครับผมก็นั่นแหละบรรยากาศสวยๆสุดๆนะครับ ร้านโกรธร้านผีใช่ไหมเออติดกับแถว อ่าถนนเยาวราชนะครับผมหรือติดแถวสะพานพุทธแวะเข้ามานะครับผมฝากไว้แค่นี้นะครับ จบคลิปแล้วอย่าลืมกด แชร์กด subscribe นะครับติดตามผลงานต่อไปขอบคุณนะครับผมสาวน้อย on Tour สวัสดีครับไปคุณโซหน่อยบ๊ายบาย